สมเด็จพระบรมราชินีศรีแผ่นดิน ทรงเคียงคู่องค์บดินทร์ปิ่นสยาม เลิศพระเกียรติลือพระยศปรากฏนาม ทั่วเขตคามต่างแซ่ซ้องก้องเกริกไกร มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรรจบ3 มิถุนายนวิมลสมัย น้อมศิระถวายพระพรชัย พระราชินีศรีผไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางวิภัสราผลลาภทวี ผู้ตรวจเงินแผ่นดิน ข้าราชการและลูกจ้าง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ภูมิภาคที่ 10 จังหวัดพิษณุโลก